ใครเบื่อเยาวราชแล้วต้องมาที่นี่ตอกเล็กแต่ไม่ลับใกล้เยาวราชจิ้ง
พาเดินตะลุยกินตอกเล็กๆ ชื่อไม่ดังแต่อยู่ใกล้เยาวราช
ของกินแบบอยู่ตามซอกซอย
มีแต่ร้านที่คนท้องที่ตัวจริงกิน เพราะนักท่องเที่ยวอ่ะแทบจะไม่รู้จัก
ข้าวผัดที่นี่เขาหอมใช่ไหมคะเป็นแบบข้าวโปะหมูกรอบอย่างนี้เหรอ
ขนมหวานที่ราคาทุกอย่างแค่ สิบสอง บาท
เฮ้ยอร่อยมาก
ร้านขายน้ำขมที่เปิดมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี
มันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้จริงๆ
ร้านบะหมี่ธรรมดาธรรมดาที่คนยืนรอต่อคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
เกี๊ยวอร่อยมากอืมอร่อยมากอร่อยทุกอันกล้วยเผือกมัน
ตามแป้งมากิน ข้าวหวานครบจบในตอกเล็กๆที่เดินง่ายสุดๆ กับคลิปหวานอมขมกลืนในตอกมะขาม
บอกครับผม ขอผมใส่กลับบ้านผมใส่กลับบ้าน
จมูกพาไป พากินร้านเด็ด ร้านนั้นไม่เคยพลาดพาความอร่อยครบจบ ท้องมันร้องจมูกมันได้กลิ่น พาคุณไปทุกที่อร่อยอิ่มไม่ผิดหวัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไป
ลงกุ้ง
โอ้กุ้ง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  วันนี้ก็อยู่กับแป้งแล้วก็พี่เคสเหมือนเดิมนะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตอกที่ไม่ขำที่สุด ตอกมะขำไหม
เอางี้เลยเหรอขอขออนุญาตออกจากรายการครับ
ตอกมะขามไงแหมขอเล่นนิดนึงซีกลับมาก่อน
มาขำเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตอกมะขามนะก็อย่างที่บอกนะก็คือเป็นตอกใกล้เยาวราชใกล้วัดมังกรเดินเลยมานิดเดียวก็เนี่ยถึงแล้วของกินแบบอยู่ตามซอกซอยมีแต่ร้านเก่าร้านตำนานทั้งนั้นวันนี้ก็คือแน่นอนคาวหวานครบจบเดี๋ยวขอบอกการเดินทางก่อนเลยดีกว่านั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีวัดมังกรได้เลยแล้วก็เดินต่อมาถ้าใครขับรถมาแนะนำให้จอดที่อาคารหมอมีนะหรือว่าแฟลตสวนกวางตุ้งชั่วโมงละสี่สิบบาทแล้วก็แต่ถ้ารถประจำทางก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลย โอเคก่อนจะพาไปตะลุยกินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะจะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆถ้าพร้อมกันแล้ว
ตามกินไปกันเลย
ตามกินไปกันเล ย ถึงแล้วร้านแรกร้านเขาจะอยู่ในตอกมะขามหนึ่งนะเป็นร้านโจ๊กในตำนานที่ใครมาแถวนี้ก็ต้องมากินหมดหรือยังไม่รู้นี่แปดโมงแล้ว อืมวันนี้หนูมาตอกมะขามค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เขาจำเราได้ด้วย จมูกจมูกอะไรนะ เดี๋ยวชื่อแป้งค่ะ
อะไรนะ
แป้งกับพี่เคสค่ะ นี่หนูมาร้านแรกเลยค่ะ โอ้ยน้ำตาไหลดีใจ ถึงแล้วนะร้านโจ๊กไทเปนี่ ยังมีปลาไหมคะนี่โอเคค่ะ แล้วก็หนูเอาปลาท่องโกตัวใหญ่ถ้วยหนึ่งค่ะ อันนี้พี่เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ก็รวมประมาณสี่สิบกว่าปีได้
แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ขายแล้วใช่ไหมคะ
ไปแล้ว
อืม
ก็ลูกสาวคุณแม่
อ๋อก็รับ
ลูกเขย
อ๋อรับช่วงต่อใช่ไหมคะ อร่อยแน่เลย คนมากินเต็มเลย ไปนั่งรอดีกว่า ร้านนี้มาก็ต้องสั่งโจ๊กปลานะ มีแต่คนสั่งโจ๊กปลาทางนั้นเลย อันนี้ ห้าสิบ บาทใส่ไข่ ห้า บาท สั่งปลาท่องโกมาด้วยอันหนึ่ง ห้า บาท เป็นปลาท่องโกตัวใหญ่ของโปรดอืมโจ๊กเขาจะไม่ได้มีรสชาติเค็มจัดอะไรแบบนั้นนะ เขาจะเป็นรสชาติแบบนวลๆเหมือนข้าวต้มอ่ะ อืม เฮ้ยไม่เคยกินโจ๊กปลาอย่างเงี้ย ปลาอร่อยมากสดมากอุ้ยเธอกินโจ๊กหมูไปเลยนะ ฉันจะกินโจ๊กปลาเอง <laughs> ขอใส่ปลาท่องโกหน่อย เอาจริงปลาแบบแปลกใหม่ใช่ปะไม่เคยกินหมูก็อร่อยหมูเขาแบบหมักมาแล้วอะแล้วก้อนใหญ่เต็มคำชอบจังเลยโจ๊กร้านนี้ทำไงอะต้องตื่นเช้าเช้า <laughs> เขาเปิดตั้งแต่แบบตีห้าเลยนะ ปิดประมาณเก้าโมงครึ่งอยากกินก็ต้องตื่นให้เร็ว นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้กินโจ๊ก อร่อยมาก เดี๋ยวจะพาไปร้านต่อไปเป็นร้าน ไม่รู้เขามาหรือยังนะ เดี๋ยวจะแต่เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ในตอกเนี่ยแหละ เป็นร้านของทอด อร่อยจัง นี่ร้านโจ๊กใช่ไหมเข้าตอกมะขามมาแล้วก็กินเสร็จก็ตรงเข้ามานะ แล้วก็เลี้ยวขวามาเดี๋ยวจะพาไปกินของทอด ไม่รู้มาหรือยังเมื่อกี้เฮียเขาก็บอกว่าอร่อยนะไปตามมาเดี๋ยวไปดูก่อน อุ้ย เจ้าเหมียวสีสวยจังเลย มานี่เร็วมานี่เร็วอุ้ยน่ารักจังเลย มานี่เร็ว อ้าวเจ้าเหมียว <laughs> เจ้าเหมียวเปลี่ยนไปเป็นสีชมพู <laughs> ไปแล้วว่าสงสัยจะขี้กลัวอ้าวอยู่นั่นไง แอบดักรอกันอยู่นี่นะ เนี่ย ตาเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งนะ <laughs> ถ่างตา <laughs> ถ่างตาอย่างเงี้ยถ่างตาดูดีๆเพราะว่าคนชอบทิ้งขยะไม่เป็นที่แน่เลยเขาโมโหขึ้นมาแล้วอืม <laughs> ถึงแล้วกล้วยทอดป้าลื่นนี่เขาจะขายอยู่ปากซอยตรงนี้นะคือตรอกมะขามมันจะเชื่อมกันได้หมดเลยนะแล้วก็ข้างๆมีร้านขนมหวานด้วยเดี๋ยวกินสองร้านควบไปเลย อันนี้มีอะไรบ้างคะ
เผือกกล้วยแล้วก็มัน
อ่าพี่เขามีเผือกกล้วยมันสิบชิ้นสามสิบบาทหนูเอาชุดหนึ่งค่ะผสมกันค่ะเดี๋ยวซื้อขนมหวานรอก่อนนะเพราะว่าพี่เขาทอดกล้วยไม่ทันพี่มีอะไรบ้างคะ
มีข้าวเหนียวถั่วดำมีของแข็งมีโรมิตมีเต้าส่วน
อืม นี่ระหว่างรอกล้วยนะพี่เขาแบบหมดพอดีเพราะว่าลูกค้าซื้อเยอะเดี๋ยวมากินขนมหวานก่อนมีหลายอย่างเลยเต้าส่วนคองแคงข้าวเหนียวถั่วดำนี่แป้งสั่งเป็นสาคูข้าวโพดผสมกับถั่วดำถุงนี้สิบสองบาทนะผสมกันก็สิบสองบาทคนซื้อตลอดเลยนะสองร้านนี้ร้านกล้วยกับร้านขนมไทย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หน้าตาอย่างนี้หล่อแล้วสวย
ขอบคุณค่ะ หัววัยเด็กวะกินแบบกัดตูดถุงวะเคยทำวะกัดตูดถุงแล้วดูดเอาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องเป็นแห้งๆนะอันนี้อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันหก อุ้ยอืมอร่อยมากอร่อยมากนะ มันหอมแห้วมากเลยอ่ะ อืมนมมันตีแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ย รีวิวต่ออร่อยมากหอมแห้วแล้วก็แบบหอมข้าวโพดแล้วเขาไม่หวานจัดอร่อยมากมากินกันนะนี่เดี๋ยวรอร้านกล้วยทอดก่อนนี่กำลังทอดอยู่ยังไม่เสร็จลูกค้าซื้อเยอะมากจริงเนี่ยเขาก็ซื้อควบกันสองร้านอย่างนี้เลย อุ้ย
A few moments later.
ได้มาแล้วพี่เขาทอดไม่หยุดเลยคนซื้อไม่หยุดเลย <laughs> สิบชิ้นสามสิบบาทนะอันนี้มีเผือกกล้วยมันผสมกันเลยสามอย่างเผือกเขาชิ้นเบิ่มเริ่มเลยดูดิกินเลยดีกว่า โอ้ อร่อยทุกอันกล้วยเผือกมันแบบชิ้นมันใหญ่แล้วมันเต็มคำแล้วข้างในอ่ะยังแบบมันกับเผือกยังซุยๆอยู่เลยอ่ะกล้วยก็หวานพอดีนะไม่ฝาดไม่อะไรเลยแต่ยืนหนึ่งคือเผือกเพราะเราใส่เผือก <laughs> มากินกันได้พี่เขาขายอยู่ตรงนี้สองร้านแนะนำให้ซื้อสองร้านเลยไม่งั้นเดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงตอกมะขามมาเดี๋ยวร้านต่อไปจะพาเนี่ยเดินตรงออกไปทางวงเวียนที่สองแล้วก็เลี้ยวขวานะจะพาไปกินร้านในตำนาน อุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่ <laughs> แก่แล้วไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ไป่ะเดี๋ยวไปกันต่อ <laughs> เป็นพันเหตุการณ์เลยอะเมื่อกี้ ตอกมะขามก็อยู่ใกล้วงเวียนยี่สิบสองด้วยนะก็คือใกล้ทั้งเยาวราชทั้งวงเวียนยี่สิบสองมาได้หลายทางนี่ไม่เคยเข้ามาในวงเวียนเลยนะที่เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกดูดิ น้ำตกใหญ่มากมีคนแปรงฟันอยู่ <laughs> วงเวียนยี่สิบสองก็คือเป็นวงเวียนแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะเฮ้ยเพิ่งรู้ความรู้ใหม่ <laughs> แล้วเขาก็นี่มีสวนสิบห้านาทีเราอยู่เกินสิบห้านาทียังต้องรีบไปแล้ว เมื่อกี้จากร้านกล้วยทอดใช่ไหมเลี้ยวขวามาก็ตรงมาแล้วก็เนี่ยถนนแรกเลยนะถนนมิตรพันธ์ก็เลี้ยวขวาไปเลยตรงไปตรงนี้นะตรงอย่างเดียวไป ต่างชาติเยอะมากนะอันเนี้ยเหมือนจะเป็นคาเฟ่แล้วข้างบนก็เป็นโรงแรมคนออกมาเต็มเลย นี่ก็ร้านโจ๊กที่เรากินเมื่อเช้าก็คือวันนี้เดินเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆ หมูแผ่นหมูหยอง หมูเส้น ไม่ร้านหมูหยองนะตรงนี้ชื่ออะไร หมูหยอง เออชื่อร้านหมูหยองหมูหยองแอนโคนะแต่ว่าเขาขายเยอะมากนะมีกุนเชียงหมูหยองหมูแผ่นหมูเส้นเต็มไปหมดเลยอืม ร้านปิดเหรอ <laughs> จริงเหรออยากกินมานานแล้ว พี่เคก็อยากกินไป ไปกินห่าน ชำระแค้น <laughs> ป้ามีร้านห่านอยู่ข้างหน้าอันนี้เป็นร้านตำนานเหมือนกันใครชอบห่านรอดูเลยนะ ถึงแล้วร้านชัวฮะเซ้งห่านพะโล้นะนี่ใครถ้ารักห่านต้องดูเลยน่ากินมากตัวใหญ่ๆทั้งนั้นไปดูเลยดีกว่า โอ้ร้านเขาทะลุไปยันข้างหลังอย่างนี้เลยนะ ร้านเขาก็คือเนี่ยทะลุมาจากข้างหน้าตรงนี้นะ นี่ห่านจานกลางได้มาแล้วเขาทำเร็วมากนะเพราะซึบปึ๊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 บเนี่ยเสร็จเลยสองร้อยสี่สิบบาทจานกลางมีเลือดแล้วก็มีพวกคอขาอะไรด้วยนะก็สั่งแยกได้ข้าวถ้วยละสิบบาทนะ อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ประมวลผลไม่ถูกเลย น้ำราดร้านนี้ก็คือเค็มนำนะ เนื้อห่านนุ่มหนึบนะ มีแบบให้เคี้ยวแต่ไม่ได้เหนียวนะ หนึบแล้วก็เลือดอะเซอร์ไพรส์มาก เลือดเขาหอมเครื่องเทศ เครื่องยาจีนอะไรแบบเนี้ย และเข้มข้นมาก อร่อยมาก ใครมาต้องสั่งเลือดด้วยนะ อร่อย อร่อยเซอร์ไพรส์จริงๆเกินคาด เดี๋ยวขอกินก่อนนะ แล้วร้านต่อไปรอดูเลย ตอนแรกคิดว่าเขาปิดนะ ที่ตอนแรกอยู่ตรงนู้นอะ แต่สรุปเดินมาตรงเนี้ย อันเนี้ยเป็นร้านของเขาจริงๆ อันนั้นอาจจะเป็นบ้าน แล้วหมูกรอบน่ากินมาก รอดูเลย นั่งกินไปก็รอร้านเขาเปิดไปนะ กินเสร็จน่าจะเปิดพอดี คิวแรก นี่ร้านต่อไปก็คือนี่ออกมาจากร้านอาหารก็ถึงเลยทะลุไปหน้าร้านได้เลย ผัดกันฟึ่มฟั่มฟึ่มฟั่มเลยนะแล้วเส้นน่ากินมาก คนรอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะ ตอนนี้คนแน่นแล้วไปดูกัน เข้าจากหลังร้านนะอันนี้ ดูหน้าร้าน ดูดิคนเต็มหน้าร้านเลยนะ มีแก๊ปมีโรบินฮูดมาด้วย รีบสั่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้กิน บะหมี่
ออกรายการบ่อยเนาะเรา
โอ้ย <laughs> พี่จำหนูได้ด้วยเหรอ
เปิดมาเจอปุ๊บเนี่ย วันนั้นก็พาไปกินไอ้ก๋วยจั๊บตรงแถววัดพิเรน
โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะจำได้ด้วย
แต่นึกชื่อไม่ออก
ชื่อแป้งค่ะ ชื่อช่องจมูกพาไป
ใช่จมูกพาไปก็มองออกมาที่ออกมาปุ๊บว่าหน้ามันคุ้น แต่นึกชื่อไม่ออก
ข้าวผัดที่นี่เขาหอมใช่ไหมคะ เป็นแบบข้าวโปะหมูกรอบอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เหมือนข้าวหมูแดงอย่างนั้น
รอนานไหมคะ นานใช่ไหมคะ หนูรีบสั่งดีกว่า
ใช่สั่งก่อน
หนูสั่งสั่งตรงนี้ใช่ไหมคะสั่งจากที่ ฮันนี่ค่ะ เอาข้าวผัดหมูกรอบแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูแดง นี่ อันนี้ก็คือต้องสั่งหน้าร้านตรงนี้ แล้วก็ชำระเงินเลยนะ แล้วก็จะได้เบอร์โต๊ะมา แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปนั่ง เพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่นั่ง ยุ่งมาก อ่ะตามมา บะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงอันนี้หกสิบบาทดูเส้นเขาดิ เส้นเขาคือแบบเล็กละเอียดมาก เฮ้ยยาวมาก จะยาวไปถึงไหน <laughs> กินเลยดีกว่า อืมร้านเขาไม่มีต้มยำนะไม่งั้นแป้งสั่งต้มยำแล้วขนาดไม่ยำอ่ะไอตัวน้ำมันที่เขาคลุกมามันมีรสชาติอยู่แล้วแล้วแบบมันพอแล้วอ่ะแค่เนี้ยคือแบบ <laughs> เขาทำได้ไงอร่อยมากตอนแรกคิดว่าแบบหน้าตามันดูจืดเนาะแล้วแป้งไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่ยำอันนี้คือกินได้เลยอืม ดูเกี๊ยวเขาดิเกี๊ยวกุ้งนะอันนี้เกี๊ยวอร่อยมากเกี๊ยวกุ้งเน้นๆแป้งบางถูกใจอร่อยแบบกินได้หมดชามข้าวผัดหมูกรอบน่ากินมากแล้วแบบเจ็ดสิบหมูกรอบหนาใหญ่มากข้าวผัดล้วนแห้งดีมากแล้วหมูกรอบห้ามพลาดจะใส่ในบะหมี่ผัดข้าวก็ได้หมดหนังกรอบมากอร่อยมาก ต้องสั่ง ขอกินให้หมดก่อนนี่เขาให้เยอะมาก <laughs> แล้วเดี๋ยวจะพาไปร้านขนมครกเก้าเตาในตำนานในซอยนี้ใกล้ๆ นี่จริงๆร้านเขาจะอยู่ตรงนี้นะเขาต้องเปิดตรงนี้แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าคือตอนนี้มันยังไม่เที่ยงเขาเขียนว่าเปิดตอนแบบเที่ยงหรือเขาไม่เปิดนะเขาปิดประตูเหมือนปิด <laughs> ไม่แน่ใจนะเนี่ยร้านเขาน่าจะอยู่ตรงนี้แหละงั้นลองเดินไปกินน้ำตรงนี้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาจะปิดเปล่าวะอยากกินด้วยอ่ะไปไปไปเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนไปตามมา อุ้ยขอบคุณค่ะถ่ายรูปไหมคะ
หนึ่งสอง นะครับหนึ่งสอง โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ ถึงแล้วร้านน้ำที่บอก แต่เป็นแบบยาขมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หลายๆคนน่าจะรู้จักนะเขาชื่อร้านขั้นกี่น้ำเต้าทองเปิดมาตั้งแต่สองสี่สี่สี่โอ้ยกี่ปีแล้วเราเกิดสองห้าสามเจ็ดร้อยกว่าปีป่ะ เขาเขียนว่าร้อยยี่สิบสามปีน่าจะประมาณนั้นสั่งอะไรดีอะยาขมหมอยาขมดีป่ะ ไม่เคยกินอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน่ากินหรือเปล่ามีคนกินอยู่ด้วยนะพี่ทานยาขมเหรอคะ อ๋อขมไหมคะ ขมแหละพี่เขาบอกว่าขมนะพี่กินบ่อยไหมคะ
เออก็กินครั้งแรกเหมือนกันครับ
อ๋อครั้งแรกเหมือนกันเหรอคะแต่ขมใช่ไหมคะ <laughs> พี่เขาบอกว่าขมจริง <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> หน้าพี่เขาก็บอกว่าจะขมอยู่นะแล้วเขากินแบบร้อนด้วย <laughs> ฉันเอาแบบเย็นได้ไหม เอาแบบเย็นดีกว่านะโอ้ยเขามีอะไรเป็นเกล็ดหิมะด้วยมะขามป้อมด้วยเหรอคะ
ค่ะ
หูแปลกจังอะอ๋อตกมะขามก็เลยมีมะขามป้อมไม่เกี่ยว <laughs> น้ำขมมีแบบไหนบ้างคะร้อนเย็นอย่างนี้เหรอคะ
มีแต่ร้อนเลยค่ะ
มีแต่ร้อนเหรอคะน้ำขมเขามีแต่แบบร้อนไม่มีแบบเย็น ไม่ไหวอ่ะ ต้องผสมใช่ไหมคะ
ผสมมันก็กินเร็วง่ายขึ้น ถ้าขมอย่างเดียวนี่ก็คุณก็กินกินบ๊วยอ่ะ อ่าเอาง่าย
หนูเพิ่งมาครั้งแรก หนูสั่งแต่ขมแย่เลยค่ะ
แย่เลยใช่ไหม
นี่คนลุงค่ะประจำนะ หนูสั่งขมอย่างเดียว
ไปละแล้วลองดูผมผสมแล้วจะเร็ว
หนู
มีอย่างเดียวอ่ะบอกเขาผม ขอผมใส่กลับบ้านผมใส่กลับบ้าน
เอาแล้วนะ อุ้ยร้อนมากเลยอ่ะ
ร้อนนี่ดี ไอ้พวกเสลดเสมหะอะไรโควิดที่กระจุยกระจายหมด
โอ้ยไม่น่าคนรู้เขาถึงสั่งผสมหวาน เป็นไงคะ หน้ายู่เลย
รวมตัวคนกินขมเดี่ยว
หนูก็หน้ายู่เหมือนกัน
ขมมากเลยครับ
ใช่ ไม่ไหว
รวมตัวรวมตัวคนขม
มันไม่ได้อ่ะ พี่ไม่สบายพี่เลยกินหรือว่าแค่อยากลองคะ
อยากลองเลยเถอะ
เฮ้ยมันขมกว่าที่คิด นี่คิดว่าแบบจะอยู่ในระดับที่รับได้ อันนี้รับไม่ได้
ยอมแพ้แล้ว พี่เขาบอกอะไรนะ
พี่เขาบอกหาที่ทิ้งดีกว่าเขายอมแพ้ ไม่ได้จริงๆ ไม่ แล้วมันไม่ได้ขมแล้วหายไปเลย มันติดลิ้น มันติดแบบ
ติดจมูก
ร้านขมติดจมูกวันนี้ วันนี้ไม่มีร้านอร่อยนะ ร้านขมติดจมูก ขอมันน้ำมะขามป้อมแป๊บหนึ่งได้ปะ น้ำมะขามป้อมซาชีอันนี้สี่สิบบาทนะ อันนี้ยาขมแก้วเล็กยี่สิบบาท ขมจนพูดไม่ออกอะนะ คิดถูกมากที่สั่งอันนี้มาไว้ล้างปาก อันนี้อร่อยมากนะมะขามป้อมซาลาชีแปลกไม่เคยเจอที่ไหนเลยถูกใจ เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นอะ อันเนี้ยไม่ไหวจริงๆนะ เธอชิมปะงั้นเดี๋ยวแป้งจะกินอันนี้ให้หมดเอง อันนี้ให้ยกให้พี่เคส
พวกกระจอก
ไม่ไปวะ เก่งมาก ไปเดี๋ยวพาไปร้านหนมครกกันนะ ไปทางนี้แหละ ใช่ไหม ทางนี้หรือเปล่า ทางไหนอะ นี่เหรอ นี่ตรงนี้เหรอ เนี่ยหลังนี้นะที่เราบอกว่าขายขนมครก แต่ว่านี่เที่ยงแล้วแหละ แต่ว่าเขายังไม่เปิด คุณลุงวันนี้ ร้านขนมครกตรงนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ฮะอยู่ตรงนี้เนี่ยก่อนเลี้ยวเนี่ย
อ๋อเหรอคะ สีเขียวๆตรงนั้นเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
เอ่อก่อนเลี้ยวตรงนี้มันในซอยมันก็เนี่ยปาก
ตรงนี้เหรอคะ ตรงไปตรงนี้เหรอ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> สรุปว่าไม่ใช่ตรงนี้นะ หรือว่าเขาดูแผนที่ผิดแป๊บหนึ่งพาหลงอีกแล้ว <laughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะ เขาบอกว่ามาตรงนี้นะแป้งดูผิดจริงด้วย เพราะว่า เพราะว่าคิดว่าอยู่ตรงนู้นน่ะ เอ้ย นี่เหรอคะ
แต่ ร้านอยู่เนี่ย
ปิดเหรอคะวันนี้
ร้านปิดค่ะ ร้านปิดค่ะ พอดีมันใกล้ศาสตร์จีนนะพี่
อ๋อ
ร้านป้าเขามีซอสพริกของเขาอะค่ะ เป็นซอสพริกของเขาเลยซอสเศรษฐีของเขาค่ะทำเอง
อ๋อ อ๋อ ก็เลยไปทำซอสพริกเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ อุ้ย อยากกิน <laughs> ปิดถึงเมื่อไหร่อะคะถึงหลังศาสตร์จีนไปเลยเหรอคะ
ค่ะพี่เดี๋ยวเขาจะเปิดทีนึงวันอังคารอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ปิด
เนี่ย เตาถ่าน
ใช่ราคานะคะ
<laughs> จนได้นะวันนี้คิดว่าร้านจะไม่ปิดแล้วนะอดกินไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวถ่ายเตาถ่านให้ดู <laughs> เตาเปล่า อดกินอ่ะยังเศร้าไม่หายเลยอะ <laughs> อยากกินจริงนะแบบแต่ก็สนุกดีวันนี้เดินแบบสนุกดีเนาะง่ายๆเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไม่ไกลกัน
ใช่เดินง่าย
เดินก็ถึงถึงเลยถึงเลยซื้อแบบตะลุยกินได้เลยอะแล้วก็นี่เราพาเดินตามตรอกก็ชุมชนชุมชนเนาะเป็นแบบ
ใช่
local local เลยแล้วก็มีร้านอาหารขายตามเนี่ยในซอกในซอยก็เดินมากินกันได้มาประกาศร้าน ติดจมูกกันเลยดีกว่า
วันนี้ไม่มีร้านอร่อยติดจมูกนี้เป็นร้าน
อยากให้เป็นร้านขมติดจมูก
ใช่ขมติดจมูกยังขมอยู่เลยเนี่ย
พอกินเข้าไปอ่ะแล้วแบบรู้สึกนึกออกว่าตอนเด็กอ่ะไม่อยากป่วยอีกเลยเพราะว่าขมมาก
เหมือนบอระเพ็ดเหรอ
ไม่เคยกินบอระเพ็ดแต่ว่าขมจริงนะคือเตรียมใจมาแล้วแหละว่ามันขมแต่ว่าไม่คิดว่าจะขมขนาดนี้
นี่ตะกี้นึกว่ากินขมเสร็จแล้วแล้วจะไปกินขนมครกต่อให้มันหวานหวาน
ใช่ใช่
อะไรวะเนี่ย
โอ้จบเลยแต่ว่าน้ำมะขามป้อมอร่อยนะเออมากินกันได้เป็นสลัดชีชื่นใจเห็นคนซื้อเยอะเลยสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาทัก <laughs> เขินเลยตั้งแต่ร้านโจ๊กร้านแรกแล้วแล้วก็พี่หลายๆคนตรงนี้เนาะเออ
ใช่เจอพวกเราที่ไหนก็เข้ามาทักทายกันได้นะ
ใช่มาถ่ายรูปกันนะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดูพาไปด้วยนะ <laughs> จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆโอเคเดี๋ยวเราข้ามถนนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ